คุณมาได้ยังไง
มารับคุณนะสิ ไปกันเถอะ
เรายังไม่ได้กินข้าวหน้าปลาไหลเลย ของโปรดเธอเลยนะเสี่ยชู
ฉันไม่ชอบกินข้าวหน้าปลาไหลแล้ว ช่วยปล่อยมือด้วย
ถ้าอย่างนั้น ก็ให้ทุกอย่างกลับไปที่ควรจะเป็นเถอะ
คุณกลับมาตั้งแต่เมื่อไหร่ เห็นข้อความที่ฉันส่งให้หรือยังอะ เดินช้าหน่อยได้ไหมเหลียงมู่เจ๋อ เหลียงมู่เจ๋อ ฉันรู้ว่าคุณโกรธฉันอยู่ คุณคิดว่าฉันไม่ควรออกมาพบจวนหลานใช่ไหม อย่ามาปฏิเสธเลยฉันรู้ว่าคุณคิดแบบนี้อยู่ ฉันเจ็บมือแล้วนะ ฉันมาพบเขา ไม่ใช่เพราะฉันปล่อยวางไม่ได้หรอกนะ แต่เพราะปล่อยวางได้แล้ว ฉันอยากพูดกับเขาให้ชัดเจนให้เขาปล่อยวางด้วย เพราะไม่ว่ายังไง เขาก็เป็นคนที่ฉันเคยชอบอย่างจริงใจ เคยคบหากันอย่างดี ก็ควรที่จะบอกลากันด้วยดีสิ ต่อให้อนาคตจะไม่เจอกันอีกก็ตาม คุณเข้าใจไหมเหลียงมู่เจ๋อ เข้าใจหรือเปล่าเหลียงมู่เจ๋อ
ที่รักร้านเนี้ยเราไปกินร้านนี้ดีมา
ได้เลยเตงทำไมเขานั่งพื้นน่ะหาของอยู่ป่ะเนี่ย
อย่าไปยุ่งกับพวกเขาเลย
เตงอย่าลืมใช้คนละครึ่งนะเดี๋ยวหมดสิทธิ์
คุณลุกขึ้นมาก่อน
ฉันเดินไม่ไหวฉันไม่อยากเดินแล้ว หลิวหลานตายแล้วคุณรู้ไหม ทั้งๆที่การปลูกถ่ายปอดสำเร็จ สุดท้ายได้มาแพ้ให้กับการติดเชื้อ หมอยืนกันเต็มห้อง ทำได้แค่ยืนมองเธอหลับไป ทำอะไรไม่ได้เลยทำอะไรไม่ได้สักนิดไม่มีวิธีอะไรเลยอะ
ไม่ร้องนะ หืม
คุณรู้ไหมว่าสองสามวันนี้ฉันผ่านมันมายังไง ฉันง่วงมากแต่นอนไม่หลับเลยในฝันมีแต่ภาพของเธอ เธอเอาแต่พูดขอบคุณฉันฉันมีอะไรน่าขอบคุณเหรอฉันช่วยอะไรไม่ได้ทำอะไรไม่ได้เลย เป็นหมอนี่มันเหนื่อยสุดๆเลยนะ เรื่องอะไรก็มารุมมาตุ้มกันหมดน่ารำคาญชะมัด
อย่าร้องไห้เลย มา ขึ้นมา
ทำอะไรอะ
เดินไม่ไหวไม่ใช่เหรอ เดี๋ยวผมแบกคุณเอง
มันจะดีเหรอ
มาเถอะนะ
เป็นอะไรเหรอ
ไม่เป็นไร คงเพราะคุณตัวหนักเนี่ย ผมพูดเล่น กอดแน่นๆนะ กอดดีๆ
อืม หนวดขึ้นตอแล้ว ควรโกนหนวดได้แล้วนะ
กลับไปจะโกนเลย
หูก็แดงด้วย
หนาวเน่ะ
ฉันจะเป่าให้นะ
เฮ้ย เฮ้ยนี่ เฮ้ยพอแล้วพอแล้ว เอา
ทำอะไรเหรอ
โกนหนวดไงมันทิ่มไม่ใช่เหรอ
โกนหนวดคุณคุณโกนเองไม่ได้เหรอ
โกนไม่ได้
ทำไมคะ
ผมบาดเจ็บอยู่นะ
บาดเจ็บตรงไหนอะ
ตรงนี้
ฉันดูหน่อย เจ็บไหมคะ บาดเจ็บแล้วทำไมเมื่อกี้คุณไม่พูดล่ะ
โกนหนวดให้หน่อย
ได้ ฉันช่วยเอง
贪浪漫，点滴都感受温暖。贪温暖，随着掌心也变柔软。
เอ้ยชำนาญนี่ เมื่อก่อนเคยทำเหรอ
อืม
ทำให้ใคร จัวหลาเหรอ
笑的陪伴。
ผู้ป่วยนะ เมื่อก่อนตอนหมุนเวียนไปศัลยกรรมทั่วไป ฉันต้องรับผิดชอบเตรียมผิวก่อนผ่าตัดติดต่อกันหนึ่งเดือน
อ๋อ ให้คุณโกนหนวดไม่สมความสามารถเลยสิเนี่ย
ขอบคุณนะเหลียงมู่เจ๋อ
ขอบคุณอะไรผม
ขอบคุณที่วันนี้แบกฉันกลับมา ไม่รู้ว่าคุณบาดเจ็บด้วยซ้ำ
ก็ผมอยากแบกเอง
ฉันยังทุบคุณด้วย เจ็บหรือเปล่า
เจ็บสิ
งั้นทำไงดี เมื่อกี้ทำไมคุณถึงไม่พูดล่ะ
ก็ทุบไปแล้วจะมีประโยชน์อะไร
งั้น ฉันจะชดใช้ให้คุณยังไงดี
คุณกำลังชดใช้ให้แล้วแต่ถ้าตั้งใจขึ้นอีกนิดก็น่าจะดี
จะยังไงก็เถอะก็ต้องขอบคุณคุณอยู่ดี ถ้าวันนี้คุณไม่ปรากฏตัวแล้วก็ฉันต้องแย่สุดๆแน่เลย
คุณแย่แค่วันนี้เหรอ
คุณว่ายังไงก็อย่างนั้น
习惯。
เสร็จแล้วค่ะหัวหน้าเหลียงคุณพอใจไหมคะ
ใช้ได้ไม่โกนเป็นรอย
คุณอาจจะเป็นฝ่ายถูก เวลาผ่านไปแปดปีเมื่อย้อนกลับไปมอง หลายๆสิ่งเปลี่ยนแปลงไปหมดแล้ว
อย่างเช่นอะไร
จัวหลานยอมรับว่าเขาติดตั้งเครื่องดักฟัง
ผมรู้ตั้งนานแล้ว
รู้ตั้งนานแล้วเหรอ
ความเข้าใจที่ผมมีต่อจัวหรานมากกว่าที่คุณคิดอีก
คุณชนะแล้วเหลียงมู่เจ๋อ
ผมเคยบอกแล้วว่าไม่สนใจแพ้ชนะ ที่ผมสนใจคือคน ให้คุณ
ว้าว พวงกุญแจน่ารักขนาดนี้คุณซื้อที่ไหนล่ะคะ
ผมทำเอง
คุณ คุณทำเจ้านี่เป็นด้วยเหรอ
ชอบไหม
ขอแค่เป็นของที่คุณให้ฉันก็ชอบหมดแล้ว
ชอบก็ห้อยติดตัวไว้ดีๆอย่าทำหายล่ะเข้าใจไหม
อืมค่ะ
เสี่ยชู คนที่พยายามลักพาตัวคุณน่ะเขาโดนตำรวจจับแล้ว แต่คุณก็ยังต้องระวังตัวยังต้องระมัดระวัง โดยเฉพาะ
โดยเฉพาะอะไร
อย่าพบกับจัวหรานตามลำพังอีก เพื่อตัวคุณเอง
รู้แล้วค่ะ มือบาดเจ็บยังจะบริจาคเลือดเหรอ
สนใจตัวเองก่อนเถอะคุณหมอ
ฉันโอเคดีนี่
ดีตรงไหนกันพัสดุนั่นส่งมาให้คุณน่ะ ถ้ามันระเบิดตอนคุณรับไปจะไม่เป็นไรเหรอ
เป็นห่วงฉันเหรอ
ไร้สาระนะ
คนส่งพัสดุเป็นใครเหรอ
ตำรวจยังสืบอยู่
目光也曾掠过你的眼睛，可能命中注定有不切实际。
กาแฟของฉัน
อย่าขยับ มา
คุณจะทำอะไรอะ ทำอะไรเนี่ยจะจะ
นั่งดีๆ ผ่อนคลายผ่อนคลาย ผ่อนคลายฮะ ค่อยๆเพลินกับมัน เป็นยังไงบ้าง
ด้านซ้ายไปซ้ายอีกหน่อย
อืม
ใช่ใช่ใช่ตรงนี้แหละ โอ้ เหลียงมู่เจ๋อ ฝีมือระดับคุณสามารถเปิดร้านนวดได้สบายๆเลยนะต้องมีลูกค้าประจำเยอะมากแน่
นี่เป็นวิชาประจำตระกูลผม แต่ว่า วิชาของตระกูลผมน่ะ ทั้งชีวิตทำให้ได้แค่คนเดียว เสี่ยชู ลองทบทวนดูอีกทีเถอะ มาที่หน่วยของผมนะ
ที่ไหนเหรอ คุณดูสิ มีคำถามมากมายที่เราตอบไม่ได้ แต่ว่ามีคำถามหนึ่งฉันมั่นใจมาก
อะไรเหรอ
พระจันทร์ในค่ำคืนนี้สวยจริงๆ
如何去抗拒去期待你回到身
ใช่
เอาเถอะหัวหน้าเหลียงขอบคุณนะพลังฉันฟื้นเต็มเปี่ยมแล้วฉันไปทำงานต่อได้แล้ว แล้วก็ขอให้มือของคุณหายดีเร็วๆด้วย
เคล็ดลับหนีเอาตัวรอด ที่ผมสอนไปยังจำได้ไหม ไปเที่ยวคนเดียวไม่ได้พักโรงแรมคนเดียวไม่ได้
ตั้งปุ่มโทรด่วนในมือถือเป็นเบอร์โทรหาตำรวจอยู่บ้านคนเดียวปิดประตูหน้าต่างพัสดุหรืออาหารอย่าให้ส่งไปที่บ้านต้องจำตำแหน่งของบันไดลิฟต์และตู้ดับเพลิงเอาไว้อีกอย่างไม่ว่าจะเป็นลิฟต์ที่เร็วแค่ไหนภายในสามชั้นคนเราก็ทำความเร็ววิ่งขึ้นบันไดตามไปทัน ดังนั้นในยามคับขันถ้าจะหนีให้พ้นต้องขึ้นลิฟต์และกดให้มากกว่าสามชั้นหรือกดลิฟต์หลายๆชั้นจะทำให้อีกฝ่ายสับสนของทุกอย่างรอบตัวนำมาใช้เป็นอาวุธป้องกันตัวเองได้หมดถ้าหนีไม่พ้นจริงๆงั้นก็เอาตัวเองไปอยู่ท่ามกลางฝูงชนแล้วก็ตะโกนเสียงดัง หัวหน้าเหลียง สิ่งที่คุณบอกฉัน ฉันจำได้ขึ้นใจหมดแล้วค่ะ ไม่มีทางลืมแล้ว
ก็ไม่เลวนี่ หืม
จะไปแล้วนะ